ไปที่ชลบุรีคุณผู้ชมคะมีคุณยายท่านหนึ่งนะคะเสียเหลี่ยมให้กับเจ๊เอแล้วเจ๊เอเนี่ยเขาเป็นใครเจ๊เอเนี่ยเป็นสาวประเภทสองที่ยายเนี่ยให้ความไว้วางใจมากคือสนิทชิดเชื้อแหละถึงขั้นว่าเออให้เข้านอกออกในบ้านอะไรได้อย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่าอยู่ดีๆเจ๊เอจากมิตร ออกลายกลายเป็นโจรซะงั้นค่ะแล้วมีวงจรปิดเป็นหลักฐานบันทึกภาพไว้ได้แบบนี้นะคะเจ๊เอคือคนนี้เข้าไปในบ้านยายอายุหกสิบแปดปีที่สัตหีบค่ะจังหวัดชลบุรีคือดูเหมือนว่าก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรหรอกเพราะว่าตีเนียนไงเป็นคนรู้จักกันเข้าออกบ้านได้อะแต่ปรากฏว่าฉวยโอกาสลงมือก่อเหตุลักสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงและยังมีเหรียญพญาครุฑเลี่ยมทองจากกระเป๋าที่ยายแกเนี่ยจะวางไว้นะคะยายแกเป็นเจ้าของบ้านนะแกก็เอากระเป๋าวางไว้แกไว้ใจอะเนาะ กว่าที่แกจะรู้ตัวเนี่ยทองหายจากบ้านไปแล้ว ก็เลยเข้าแจ้งความที่สภ.สัตหีบนะคะสงสัยใครก็สงสัยเจ๊เอคนนี้เนี่ยแหละเพราะแกก็ให้ข้อมูลว่าคือ สาวประเภทสองคนนี้รู้จักกันเข้าออกบ้านเป็นประจำก็เลยเออให้เข้านอกออกในบ้านได้นะแล้วเป็นคนดีมาตลอดเลยอ่ะเขาดียังไงก็ถามก็บอกว่าก็ดีสิเวลาจะให้ไปซื้อของให้อ่ะยายอายุมากแล้วอ่ะเวลาไปไม่ไหวก็อาสาเป็นธุระไปซื้อให้ตลอดเลย ยายก็เลยวางใจว่าโอ้นิสัยดีจังนะคะเรียกว่าตีเนียนจนสนิทใจอ่ะ แถมช่วงเกิดเหตุไม่มีคนอื่นเข้ามาในบ้านแล้วจากดูจากวงจรปิดมันก็เลยเนี่ยนำไปสู่การสืบสวนสอบสวนนะคะทีนี้ชุดสืบสภ.สัตหีบก็ติดตามไปจับกุมนายเฉลิมชัยหรือว่าเจเออายุสี่สิบแปดปีได้ที่บ้านพักในพื้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีเข้าค้นในบ้านของเจเอและสอบสวนก็ให้การสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงด้วย นำทองสองสลึงของยายไปขายเรียบร้อยแล้วและนำเงินที่ได้ไปเล่นพนันออนไลน์ค่ะซื้อยาเสพติดด้วย แล้วเอาเงินมาคืนได้ไหมตอนนี้อ๋อหมดแล้วนะคะ
เอาเงินไปทำอะไร
แล้วสร้อยนี่เอาไปขายกับเพื่อน ขายกับเพื่อนขายวันไหน
ขายวัน ขายเมื่อวาน
ขายเมื่อวานเพิ่งได้มาได้มาแล้วก็ขายไป
ใช่
ได้มาเท่าไหร่
ได้มาสองหมื่น
สองหมื่น สองหมื่นแล้วแบ่งแล้วแบ่งคนที่พาไปขายไหม
ผมไม่ได้แบ่ง
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ